สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนเลยนะครับ วันนี้บ่าวพีมาหลกกล้าครับ พามาหลกกล้าครับ มื้อนี้มาผู้เดียวเด้อครับมื้อนี้ อากาศดีมากเลยครับ ฮ้อนฮ้อนดีดี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องบ่าวพีหลกครับ นี่ครับ จักหลกได้จักมัดแล้วครับ บ่าวพีก็ได้หว่าง 20 มัดนี่นะครับ มาประมาณ 8 โมง 8 โมงกว่าเนี่ย กล้าสั้นๆ กล้ายังไม่ยาวเลย ห้า หก แปด 10 12 14 16 18 โอ้ ได้ 20 มัดแล้วครับพี่น้อง 20 มัดเป๊ะๆ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดีครับ แต่น้ำบ่มี ได้ดูดน้ำใส่อันตะกร้า อันนี้บ่าวพีหว่านเองนะครับ นี่ หว่านกล้าเอง หลกเอง ดำเอง โอ้ สุดยอด โอ้ มีละ มีมันผู้ช่วยนะครับหนึ่งคน เพิ่นมาซอยหลกกล้า บ่าวพีหลกผู้เดียวบ่ไหวดอกครับเพิ่นนี่ บ่าวพีก็บ่ได้ลงคลิปเหิงแล้วเด้อครับ จักหาหยังครับมาลง บ่าวพีก็ยังคิดบ่ออก จักสิเฮ็ดคลิปหยัง อยากให้ FC นะครับ ฝาก อยากให้บ่าวพีเฮ็ดคลิปหยังคอมเมนต์มาแหน่เด้อครับ คอมเมนต์กินเฮ็ดกับข้าวบ่ เฮ็ดกับข้าว หรือพาไปหาปลา <laughs> อากาศพี่น้อง อากาศร้อนมาก อากาศดีแต่ฮ้อนๆ พี่น้อง บรรยากาศ ไคแต่มีร่มครับ มีร่ม บ่าวพีหายไปไหนบ่ครับ FC วะ บ่าวพี ง่าย พีมาหลกทางพี้ FC ถามบ่าวพีหายไปไหนนะ บ่าวพีก็บ่ได้เหี่ยไปไสครับ แต่บ่ได้ลงคลิป จักสิลงคลิปหยัง เฮ็ดหยังนะครับ นี่ มานั่งเซาเมื่อยครับพี่น้อง มันฮ้อน เล่นน้ำนำ ย้าน FC คิดฮอดครับ ย้านลืมบ่าวพี บ่าวพีก็เลยลงคลิปไว้ คอมเมนต์มาเด้อครับพี่น้อง อยากให้เฮ็ดคลิปแนวใด เดี๋ยวสิหมั่นลงดูๆ ครับบัดนี้ <laughs> มันขาดแนวนั้นแหละ ครับ เดี๋ยวบ่าวพีขอไปหลกกล้าก่อนเด้อครับ อีกเยอะครับ อีกเยอะ อีกเยอะ เพื่อจะเสร็จครับ ฝากช่องบ่าวพีด้วยนะครับ เข้ามาเบิ่งหลายๆ เด้อครับ บ่าวพีจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปครับ
โอ้ย มึงเอาร่มคือกันแล้ว
เดี๋ยวเอาร่มก่อนจั่งมาใหม่ เป๊กละบ่ เป๊กละบ่
โอ้
จะเป๊กหลายได้ มันแดดได้มื้อนี้นะ
โอ้ย ใส่ครับ กิน กินลองลิ้นให้ แค่นั้นกินกับอ่อมกบกับแจ่วแมงดา เอ้ย สุดยอด
คักขนาดบ่ ครับ ฝากช่องบ่าวพีด้วยนะครับ ฝากมากดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ เดี๋ยว
แจ่วแมงดา
บ่าวพีจะลงคลิปบ่อยๆ นะครับ เดี๋ยวบ่าวพีขอไปหลกกล้าครับพี่น้อง บ๊ายบายครับ